ก็สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้จะพามาดู quest 600นะครับ ตอนนี้ผมเวล 600 แล้วนะ คุณดุ้นเปิดมา 4 วันแล้ว เหลืออีกวันสุดท้ายก็คือพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ลงไป ครบแล้ว จะได้หินมาเป็นหินศักยภาพ อันนี้จะได้เฉพาะดันทองนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู quest 600 กัน ผม survey ไปแล้วนะรอบหนึ่ง อันนี้ quest ที่ 1 มันจะเปิดตอน เวล 590 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น quest ที่ 2 quest ที่ 2 เราต้องตีบอสนะ ก็คือเราจะเข้าไปตีบอส อันนี้ผมตีไปรอบหนึ่งแล้วนะ ได้ 15% ก็คือใคร damage เยอะมันก็จะตี ได้ไวนะ ก็คือถ้า quest ตัวนี้จบอ่ะ ก็คือถ้าเราตีบอสตายอ่ะ มันก็จะเปิด quest ที่ 3 นะ quest ที่ 3 ผมว่ามันน่าจะวิ่ง quest เฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือใคร damage เยอะก็ บอสก็ตายไวนะ บางคนก็ 2 วัน บางคนก็ 3 วันนะครับ แต่มันจะมีบอสเป็นอมตะด้วยนะ เมื่อกี้ผมลองมาแล้ว ลองมาตีแล้ว อันนี้ก็ต้องเคลียร์มอนก่อน มันจะมีเวลาให้นะครับ น่าจะ1 นาที30 วินะ ผมตีบอสไปได้แค่ไม่กี่วิเองนะ เมื่อกี้เนี่ย มามัว อันนี้อยู่ เคลียร์ลูกน้องอยู่ นี่ครับ ถ้าวันหนึ่งตี บอสเลือดมันจะประมาณ เลือดมันจะอยู่ที่ 30 หลอดนะ ถ้าวันหนึ่งตีได้ 15 หลอดก็โอเคอยู่นะ มันจะตีได้แค่ไม่กี่ทีเองนะ บอสก็จะรี มันจะตีได้ทุกๆ 10 นาทีนะครับ วันหนึ่งจะตีได้ 3 รอบนะ ไอ้บอสตัวนี้ quest ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เข้ามาตีเฉย เปิด นี่ก่อนเคลียร์ น่าจะไวกว่านะ ใช้เป็น โหมดตีอันนี้นะ โหมดลงแดนนะครับ เมื่อกี้นี้ อันนี้ก็มาเคลียร์บอสเลย บอสก็ใช้เป็นโหมดตีคนนะครับ จะแรงกว่านะ ผมว่านะ ได้มาเพิ่ม 14% ก็จะเหลือ 22 หลอดนะ ทำไมรู้สึก damage น้อยๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นขโมยพลังชีวิต ปรับ บวกพลังเพิ่มนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ quest 600 แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีบวกกัน เอาของออกมาก่อนนะ เอาพวกนี้ก่อนดีกว่า พวกนี้ผมก็ตีบวกไปบางส่วนแล้วนะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นชุด T3 นะ ผม อัดไปเต็มแล้วนะ มาดู T4 กัน T4 ก็จะมี เต็มไป3ชุด อันนี้แนะนำให้หา ไอ้ option ที่มันเป็นสีม่วงนะครับ แต่ถ้าอัพเต็มได้อัพไปเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ option ข้างล่างเพิ่มสีแดงเห็นไหมครับ ที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ 3% นะ พวกนี้อัพเต็มแล้วนะครับเนี่ย ถ้า อัพได้4ขั้น ก็คือ4รอบครับ มันจะได้ option เพิ่มข้างล่างนะครับ เป็นสีแดงนะ แต่ถ้าเราหาเป็น option สีม่วงเนี่ย ไอตัวเพิ่ม ความเสียหายของ skill เนี่ย 8% น่ะได้แล้วอะเราไปหาอันอื่นก่อนนะ หาอันที่มันยังไม่ได้นะครับ แล้วถ้าได้แล้วก็ ค่อยมา อัพเต็มนะ เพราะว่ามันใช้เยอะ แล้วก็มาลงได้แค่5วันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมจะเอาอะไร ผมน่าจะเอาโล่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยว ของเหลือพวกนี้มันใช้อยู่79อัน น่าจะอัพไปก่อนนะ เอาให้มันได้ เพราะว่าอันนี้น่าจะ ได้เยอะกว่านะครับ โอเค ปั๊บ โอ้โห ไม่ได้ โชคโคตรไม่ดีเลยนะครับ จะเหลืออีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมา จัดเพิ่มพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้อยู่ ก็จะได้ในส่วนของ skill สีม่วงนะ แล้วก็ skill สีแดงนะ option นะ option สีม่วงกับสีแดงนะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ไม่หวดนะ จะเอา อันนี้ได้ม่วงแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวอัพไปให้เต็มเลยนะ ปั๊บ นี่เห็นไหม ดูข้างล่างจะได้ option ใหม่เพิ่มมานะ ได้2 option เลยนะ อันนี้ก็คุ้มมาอยู่นะครับ บวกเพิ่มมาอีก 60,000 แล้วก็ตึ๊ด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 อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนี้ได้แล้ว เอาไงดี เดี๋ยวจัดอันนี้ก่อนดีกว่า ปั๊บ โอ้โห ขาดทีนึงนะ ใครมาต่อ ไปดู ต้องมาบวกอันนี้นะครับ โอ้โห ขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อันไหนคุ้มกว่ากัน มีความเสียหายคีนะ อันนี้ แล้วก็พลังป้องกัน นี่ขาด2อันนี้ความเสียหาย2เท่า 10% ความเร็วโจมตีบวก20 ค่าคริติคอล 3,000 คีด้วย ให้ลดความเสียหาย เพราะว่าตีสร้อยน่าจะคุ้มกว่านะ ถ้าได้มา เพราะจะเป็นโจมตีหมดเลยนะ ตอนนี้ผมอยากได้โจมตีนะครับ จะได้ option เหมือนกันนะ เราก็กดไปเลยนะ ก็คือหมด เดี๋ยวเปิดคลังก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน ก็จะดูขั้น3ปึ๊บ ให้ใช้กี่อันเนี่ย ใช้2อันนะ ก็กดไปเลยนะครับ ปรับแดงไหม ได้แดงว่ะ แต่อยากได้2เท่ามากกว่านะ ความเร็วโจมตีบวก20เนี่ยถ้าได้2เท่าจะคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยว มาต่อกันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็อัดหมดแล้วนะ อันนี้อย่าเพิ่งไปอัพนะครับ ไอ้มือเนี่ย เราไปอัพพวกโล่ก่อนนะ เดี๋ยว อดเปรี้ยวกินหวานนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะมีใส่ตัวนี้ให้เต็ม เวล4นะ แล้วก็จะมี จะเป็นตัวนี้เวล4นะ จะคุ้มกว่านะครับ โอเค วันนี้ก็ เท่านี้พอเนาะ ก็มา แนะนำการลง quest นะ quest 600 การเคลียร์ quest 600 ว่ามีอะไรบ้างจะได้เตรียมตัวถูกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่ตีบอสเฉยๆนะครับ ตีให้บอสตายแค่นั้น ง่ายๆเลย quest แรกก็เป็นแค่วิ่ง quest เฉยๆนะ quest ที่ 3 ผมก็ว่าน่าจะวิ่ง quest เฉยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าใคร damage ไม่ถึงอ่ะ ไอตัวบอสเมื่อกี้เนี้ยมันก็จะใช้ประมาณ 3 วันนะที่จะต้องเคลียร์นะ แต่ถ้าใคร damage ถึงอ่ะ มันจะแค่ 2 วันเองนะ เพราะว่า หัวคิวผมก็ตีแค่ 2 วันนะ แต่ damage บอสเขาแรงนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ยหัวกิวผมอันดับ 2 นะ บอส ก็จะตีแค่ 2 วันนะ จบ quest นะครับ ผมก็ damage อยู่อันดับ 7 เลยนะ ก็จะตีประมาณไม่แน่ใจว่า 2 วัน จะพอไหม โอ้ยโดนลุมกระทืบ โอเค ก็วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิด คุณสมบัติล่าสุดให้ดูก่อน อันนี้ที่อัพไปเพิ่มก็จะมีตัวนี้ที่ผมบอกไปนะซูเปอร์โนวา แล้วก็ระเบิดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ PVP มาลงตัวนี้นะ อันนี้ก็โอเคนะ แต่ผมอยากได้ damage บอสไง ก็ผมก็มาใส่ตัวนี้ เป็นเพิ่มความเสียหายนะ ของ skill ตัวละคร 12% อินของ ENE นะครับ ENE ผมตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 1,800 นะ จะได้อยู่ที่30 กว่านะ 36 นะ ถ้าอัพเต็มก็จะได้อยู่ที่ 15% นะครับ ก็จะได้เยอะอยู่ แล้วก็จะลงยาวมานี่เลยนะครับ ลงซ้ายยาวเลยนะ อันนี้ก็ ถ้าโจมตี 5 ทีก็จะได้ความเสียหายของ skill 10% นะครับ ถ้าอัพเต็มก็จะได้อยู่ที่ 100% นะ ถ้าโจมตี 5 ที แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลดความเสียหายของ skill นะครับ ได้ 5% ของทุกๆ 500 ENE นะ ก็จะได้ ถ้าอัพเต็มก็จะได้อยู่ที่ 20% นะครับ ลดความเสียหายนะ ก็อัพยาวเลยนะ 3 จะเป็น 3 อันนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ PVP ก็มาอัพตัวนี้ก่อนนะ จะเป็นเวทมนต์นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ผมไปอยากได้ damage ไง ก็อันนี้มันจะไม่สนใจว่าจะเป็น ENE หรือ PVP นะ ก็จะไม่ได้เขียนไว้ ถ้าตัวนี้ก็จะเขียนไว้ว่าเฉพาะ PVP เท่านั้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือตรงไหนก็สามารถเม้นบอกไว้ได้นะครับ ผมก็มาทำว่างๆก็มาทำให้นะ โอเคลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ